ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เช้าวันอาทิตย์ที่เงียบสงบ ในเมืองซาราเยโว ไม่มีใครรู้ว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า โลกจะเปลี่ยนไปตลอดกาล กาฟริโล ปรินซิป หนุ่มน้อยวัย สิบเก้า ปีสมาชิกกลุ่มมือดำ ยืนรออยู่ข้างถนนใจเต้นแรง มือกำปืนแน่น เขาเชื่อมั่นว่า วันนี้จะปลดปล่อยชาติเซอร์เบีย ในเวลาเดียวกันอาร์ชดุกฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์มกุฎราชกุมารออสเตรียฮังการี และพระชายาโซฟี กำลังเตรียมตัวเยือนซาราเยโว เพื่อสร้างสันติภาพไม่ใช่ความขัดแย้ง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีรถพระที่นั่งขับผิดทาง หยุดตรงหน้าปรินซิป โชคชะตาโลกอยู่ในมือหนุ่มน้อยคนนี้ เพื่อเซอร์เบียเขาตะโกนในใจ เขาลั่นกระสุนออกไปสองนัด ใน สามสิบเจ็ด วินาทีอาร์ชดุกและโซฟีสิ้นใจ เหมือนโดมิโนที่ล้มกันเป็นทอด เมื่อกระสุนสองนัดนั้นดังขึ้น โลกก็เริ่มสั่นสะเทือน ยี่สิบห้า วันต่อมา ออสเตรียฮังการีส่งคำขาด ให้เซอร์เบีย สามสิบ วันต่อมาประกาศสงคราม สามสิบสี่ วันต่อมารัสเซียลุกขึ้นสู้ เยอรมนีตอบโต้ สามสิบหก วันต่อมาเยอรมนีบุกฝรั่งเศส สามสิบเจ็ด วันต่อมาอังกฤษเข้าร่วม ภายในเวลาเพียง สามสิบเจ็ด วัน ยุโรปทั้งทวีปกลายเป็นสมรภูมิรบ กระสุนสองนัดของหนุ่มน้อยวัย สิบเก้า ปี ปลิดชีวิตผู้คนไป สิบเจ็ด ล้านคนทำลายจักรวรรดิสี่แห่ง เปลี่ยนแผนที่โลกตลอดกาล สี่ ปีต่อมา ปรินซิปเสียชีวิตในคุกด้วยโรควัณโรค อายุ ยี่สิบสาม ปี คำสุดท้าย ฉันเป็นวีรบุรุษ เซอร์เบีย แต่โลกจดจำเขาในนาม ชายผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกด้วยนิ้วชี้เดียว